โอเค จากคลิป solo raid madara ล่าสุดนะครับผมหลายๆคนร้องระงมเลยนะที่ผมพูดเรื่อง tanjiro ตัวนี้ไปนะครับ คือที่ผมบอกว่าเอาไปวางเพื่อให้แบบเออมันเคลียร์ wave จะได้ไม่ติด limit ร้องก็แบบเอ้ย tanjiro วางได้ตัวเดียวนะบี้วางได้ตัวเดียวครับ มันวางได้ตัวเดียวแต่มันเคลียร์ได้ครับ คุณก็แค่แบบ คือคุณไม่เป็นน่ะ เออ มาเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมทำให้ดู เล่นแบบไม่ติด limit wave มันทำกันยังไงนะ จับตาดูผมให้ดีๆนะครับท่านปรมาจารย์ทั้งหลายครับ ดูไว้นะ Divine Raid นะ ลุยเลยครับ สำหรับเซตทีมก็ตามที่เห็นเลยครับ กด stop ภาพดูเอาเองอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายตอน wave แรกก็ได้ เรามีเวลาอยู่ ก็ tanjiro off off ระยะ สี่สิบ นะครับ aizen off ลุงนะครับแอตตา off ไฟนะครับ น้องหมึกอ่าไม่ได้ใส่ off อ่าไอจัง off ระยะ สามสิบ นะครับสปีดวากอน off ดาวเสาร์เนาะ บางคนอาจจะแบบ เฮ้ย โอ้โหทำไมใช้แบบอะไรจัดไปอะไรขนาดนี้ คือไหนๆคุณก็ใช้เจ็ดดาวทั้งสองตัวแล้วอะ แค่ off แค่นี้มันคงไม่เหนือบ่าฝ่าแรงคุณหรอกมั้งใช่ไหม <laughs> โอเค มาไปชิวๆเลยครับคูณสามเลย ตรงนี้ก็เล่นเหมือนเดิมเลยนะคุณผู้ชม สบายๆไปฮะ เล่นเหมือนเดิมเลย เล่นเหมือนกับตอนนู้นเลยครับ แต่อาจจะมีปรับเปลี่ยนนิดหน่อย คือผมจะไม่ได้วางเป็น aizen นะ ผมจะวางเป็นแอตตาแทนนะ ผมขี้เกียจปรับ priority ครับ วางแอตตาก็ใช้ได้เหมือนกัน แอตตาก็วางตัวเดียว ส่วน aizen วางสองตัว แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกเลย เนี่ย อ่ะ เนี่ย ได้เหมือนกันเห็นไหม โอเคจากนั้นครับ รอวางไอจังครับ ไอจังนี่ก็ให้มัน buff โดนในนั่นด้วยนะ เนี่ย เอา ปึ๊บ นี่ให้มัน buff โดนแอตตาด้วยนะ ผมวางตรงนี้นะคุณผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูให้ดีนะ ผมวางตรงนี้นะ มัน buff ถึงตรงนี้นะ อ่า เอาสปีดวากอนต่อ จากนั้นครับ รอแป๊บหนึ่งมันจับไอจังได้ แล้วก็อัพไอจังแล้วค่อย buff เนี่ย อัพไอจัง อัพต่อได้อีก แล้วก็ buff ครับ จากนั้นครับ wave ห้าครับ วางแอตตาเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับ อัพสปีดวากอนครับ อัพไอจังครับ ผมเล่นคูณสามไปเลยนะ เพราะว่าจริงๆแล้วขั้นตอนมันก็คล้ายๆกันนะครับ แค่เพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆ wave หกครับ wave หกตรงนี้นะครับ มานี่เลยครับ มานี่เลย มาตรงนี้เลย วาง tanjiro หนึ่งตัวครับ ตรงนี้ครับ อ่า อัพหนึ่งที แล้วก็อัพสปีดวากอนต่อครับ อัพไอจังครับ อ่า แค่นี้ อ่ะ แล้วก็ตังที่เหลือเรามาวางแอตตาเพิ่มครับ ให้เป็นสี่ตัวครับ มา wave เจ็ดครับ อัพสปีดวากอนต่อครับ อัพสปีดวากอน แล้วก็อัพ tanjiro ขึ้นอีกหนึ่งขั้นครับ อัพสปีดวากอน อัพไอจัง ไอจังผมอัพไม่ทันไม่เป็นไรครับ อ่ะ wave แปดครับ อัพ tanjiro ขึ้นอีกหนึ่งขั้นครับ แล้วก็พอครับ กลับมาอัพสปีดวากอนครับ อ่า อัพไอจังไม่ได้โอเคไม่เป็นไรครับ อย่าไปซีเรียส อัพอัพสลับไปครับเรื่องตังค์ไม่ซีเรียสมากพอ wave เก้าครับ ให้คุณผู้ชมนะครับเอา aizen มาเลยครับวางมันตรงนี้เลย อัพไป ขั้น Full เอ อี กดย้อนทีนึง อ่ะย้อนไปตังค์ที่เหลือก็ลง speed ลงไอจังอะไรไปให้เรียบร้อยอ่ะผมอัพไม่ทันด้วยแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ซีเรียสผมไม่ซีเรียสอ่ะมีตังค์เหลือเราก็วางแอตตาข้างหลังให้มันครบแปดตัวไปแค่นั้นแหละ เนี่ยเอาวางไปให้มันครบครบอ่ะ เออ เอเวสเครับ อัพ Speed Wagon ต่อครับ อัพไอจังครับ มาเตรียมวาง aizen ฝั่งนี้ครับ เนี่ย อัพให้เป็น Full เอ อี ครับ แค่นั้นแหละตังค์ที่เหลือลง Speed Wagon ครับ ลงไอจังครับ โอเค wave สิบสามครับ อัพ tanjiro ครับ นี่ให้เป็นขั้นนี้นะครับอัพเกรดหกแล้วค่อยอัพ Speed Wagon ครับ กดอัพรัวๆเลยมานับได้ขั้นยี่สิบเอ็ดเนี่ย คืออันนี้คือผมฟาร์มตังพลาดด้วยนะผมบอกไว้ก่อนนะอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผมอัพไอจงไอจังอัพไม่ทันบ้างอะไรบ้างผมปล่อยเลยครับไม่เป็นไร ชิวๆเรามีน้องหมึก มันเล่นได้สบายๆอยู่แล้วครับ เนี่ย อ่ะ wave สิบห้าครับอัพ speed ให้ตันครับตังที่เหลือลงไอจังไปเรื่อยๆครับ จากนั้นครับวางน้องหมึกครับ อัพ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  อัพไปเรื่อยๆแล้วก็ มาวาง aizen ฝั่งนี้เพิ่มครับ นี่วางเข้าไปครับอัพให้เป็น Full เอ อี ครับ จากนั้นก็อัพน้องหมึกต่อครับ เนี่ยมี aizen สามตัวละ อ่ะ wave สิบเจ็ดอัพน้องหมึกต่อครับ ก็น้องหมึกเราจะตัน wave สิบแปดเหมือนเดิมครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ตัน wave สิบแปดแค่นั้นเอง อ่ะเนี่ยเรียบร้อย wave สิบแปดตันแล้ว อ่ะคุณผู้ชมอยากวาง aizen เพิ่มก็ได้นะเนี่ยอ่ะเนี่ยวางไป เนี่ย แค่นั้นเอง คุณผู้ชมอยากเอาตัวไหนมาโคลนบอสอ่ะได้หมดเลยอ่ะผมเอาตัว เอาตัวนี้แหละโคลนบอส ผมก็ถอนตังค์มาเลยครับ อัพตัวนะอ่ะอัพไปเสร็จแล้ว มีตังค์เหลืออีกด้วย เอาอยากวางกี่ตัว วางไปดิ เนี่ยวางเข้าไปเนี่ยเอา เนี่ย เนี่ยมันติด limit ไหมเอา เนี่ยแค่ tanjiro มาวางตัวเดียวตรงเนี้ย ก็จบแล้วคุณก็ไม่ติด limit wave เจ็ด wave แปดแล้วไงแค่นั้นเอง เห็นป่ะ เนี่ยเนี่ยโอ้ดูดิ อ่ะสบายไหม อ่ะสบายไหมเซตสามัญประจำบ้านเออเป็นไงสบายไหมครับพี่พี่ครับทีนี้คุณผู้ชมอยากจะโคลนตอนไหนรอสามตัวไหมหรือจะตัวเดียวเลย หรือจะสองตัว เอาอันนี้แล้วแต่เลยนะ ผมรอสามตัวก็ได้ได้หมดแหละอ่ะผมรอสามตัวเลยแล้วกันผมรอมันเข้ามาสามตัวอ่ะมาละกดเลยครับ อ่ะผมย้อนมันด้วยอ่ะอ่ะเนี่ยจบ easy สบายสบายหายห่วงครับคุณผู้ชม น่ะ เรียบร้อย เห็นไหมไม่ติด limit เห็นไหมครับ แค่เพิ่มจุดเดียวเข้าไปเนี่ยตรงเนี้ยแค่นั้นเองแค่นั้นเองครับพี่ โอเคนะจบนะจบปัญหานะกับ tanjiro วางตัวเดียวเนี่ยจบปัญหานะครับ นะครับพี่ครับ โอเคถ้าคุณชอบคลิปนี้นะกดไลค์ผมด้วยถ้าคุณไม่กดนะครับ หำคุณก็จะหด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 กลับเข้าไปอยู่ข้างในนะครับเหลือแต่หนังนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับจุบูจุบู